ดังชายเช่น คนหนุ่ม ก็ เพราะ แม่ เนื้อ นุ่มนุ่ม ที่ อยาก จะกุม ไว้ นานๆอยากใช้ มือ เป็นสื่อสาร กับสองปัน สองปุ่ม นี่เธอมานอน อ่อยเหยื่อ ทำให้เสือ จนมุม
เฮ้ย จากคนไม่เคย
เฮ้ย เกลียดผู้หญิง ของท่านมาเขาให้ไปแล้ว
หายไปแล้ว
แม้ ขนาดถลบนะกระโดดหยงเลยนะ เขาไม่ชอบอะไรนะเฮ้ย มึงคอยดูนะ
เออ
กูจะยกถังข้าวสารเข้าไปเอง น้องน้องมานี่สิ ชื่ออะไรชื่ออะไรคะ
เป็นมอญค่ะ
เป็นมอนด้วยเหรอ
ใช่
ไทยปนมอนอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
ชื่ออะไร
ชื่อมะเยฮีค่ะ
มะแยฮี
ใช่
พี่ก็มีเชื้อมอนนิดนิด
เฮ้ยจริงเหรอ
อือฮึ
ชื่ออะไรคะ
แยฮีแม่เฮอ นี่ถ้าไม่มีท่าทางนี่ไม่ขำ อะไรอย่างงี้
ค่ะ
ถึงแม้เราจะเป็นมอญแต่ว่าเราก็ได้ทุกภาค เหนือก็ได้ใต้ก็ได้ถ้างั้นเราไปใต้กันดีกว่า
ไปค่ะ
อ้อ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 เอ้ย โนราตัวใหญ่ใส่โกเต็กมโนราตัวเล็กใส่เชนลอกมโนรากิ้งต๊อกใส่กากมะพร้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมานาน้องอยู่ไหนนาน้องอยู่ที่ไหน ว้า เฮ้ยเฮ้ยมานมน้องอยู่ไหนนมน้องอยู่ที่ไหนหายไปหน้าขาวเลยกู ใหญ่กว่าดอกลำโพงอีก พุงน้องอยู่ไหนพุงน้องอยู่ที่ไหน ทองน้อยอยู่ไหนทองน้อยอยู่ที่ไหน
ถามมาข้างไปถามมามึงสิ ถามจัง
งี้ เมื่อกี้นี้ เขาอุ้มน้องพลอยเข้าไปแล้วมานี่มา
เฮ้ยแล้วพี่พี่จะทำอะไรอ่ะ
พี่จะ ยกน้องเข้าไปเอง
ว้ายจริงปะเนี่ย
มา เออ โอ้โห มันจะโวย ไปแล้ว เขาไปแล้วหนึ่งคู่ แหม แต่งตัวตรงสเปคพี่เหลือเกิน เธอจ๊ะ ไม่ทราบว่าเธอเนี่ยชื่ออะไรจ๊ะ
หนูลูกครึ่งนะคะ
เป็นลูกครึ่งด้วย
ใช่ค่ะ
ลูกครึ่งอะไรจ๊ะ
เอ่อไทยอังกฤษค่ะ
ไทยอังกฤษมีชื่ออะไรจ๊ะ
มาเรียรอเย่
ชื่อมาเรียรอเยส โอ้ยพี่ก็เป็นลูกครึ่ง
เหรอคะ
ไทยฝรั่งเศส
จริงเหรอคะ
พี่ชื่ออาริยองจ้องจะเย่
ซื้อของกับน้อง
พ้องกันเลยเรามาร้องเพลงคู่กันได้ไหมจ๊ะ
ได้จ้า
ได้นะ
จ้า
โอ้ ที่รักเอ่ย อยากบอกซ้ำเชยว่าพี่ไม่เคยรักใคร เฮ้ย บ้าไหมเนี่ยยิ่งวางเวงอยู่อีเวน
พี่ร้องอะไรอ่ะ
เมื่อกี้เขาอุ้มหายกันไปแล้วเราเปลี่ยน น้องมาอุ้มพี่บ้าง
จะดีเหรอ
ดีจ้ะมา
โอ้ไม่ไหวอ่ะ
อยู่ดีๆก็มารักกัน ไปไหมแก้วตาไปเที่ยวอยุธยาแม่
เสียงปรบมือครับพี่น้อง กราบขอบคุณนะครับ
เมืองโบราณกรุงเก่ามีเรื่องราวกล่าวขานหลวงพ่อมงคลบอก สถิตที่ในสถานไปเที่ยวงานฉลองพระเจ้าทองด้วยกันเขาจัดงานทุกปีไปเที่ยววัดท่าการองว่ายังปิดทองกันไหม คนดี
จริงหรือพี่จะพาไปเที่ยวอยุธยาบ้านพี่ หลักฐานโบราณนาปีพาไปเที่ยวที่เถิดนาเที่ยววัดพุทธไทยสวรรค์
ได้เลย
แวะงานวัดเชิงด้วยเนื้อทำบุญไหว้พระสักการะบูชาขอพึ่งบารมี
เดี๋ยวพาไปงานนี้เลย
รวมทิฐานให้รักกันนานนับถือ นาที
ขอบคุณพี่แก้วนะ จะไปแห่งไหน จะพาไปทุกทุกที่ ไปไหว้ องค์เจดีย์ของแม่ศรีสุริโยไทยให้รักเราสุขล้น ล้นให้รักสดใส พาใจเราสองได้ครอบครองรักให้นานแค่ไหนก็ตามจะพาแม่กดอ่อนกราบขอพรองค์ขาวองค์ดำ ไปไหมจ๊ะ ทีมงานมรดกโลกนี่เลย
เราไปด้วยกันไปเที่ยวที่งานทุ่งภูเขาทองเที่ยวทุ่งมะขามยองไปป่านของสอนราม
รู้ได้ไง
อยากเห็นหน้าสักคน
เพราะว่าหล่อ
เป็นแฟนหลายคนฝากถามคงจะรอแล้วมีสาวๆเดินตามสอนรามช่วยบอกที ว่าไม่สาวแอบปิ๊งเขา เสียแล้วละสิ
จริงหรือเปล่ากำลังโสดอยู่พอดีเลยพี่จะเลี้ยงแต่หมา จะไปแห่งไหน จะพาไปทุกทุกที่ไปไหว้ องค์เจดีย์ของแม่ศรีสุริโย
ไปด้วย
ไทยให้รักเราสุขล้น ล้น